ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคารที่ 23 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์อยู่เหนือทุกสิ่ง พระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้ แล้วตรัสกับพวกเขาว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้ว มัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 พี่น้องคะ คำที่แปลว่า สิทธิอำนาจ ข้างบนคือภาษากรีกของคำว่า เอกซูเซีย ซึ่งหมายถึงสิทธิอำนาจ ในข้อความสำคัญนี้ พระเจ้าทรงยืนยันการครอบครองของพระองค์ ไม่เพียงในสวรรค์ แต่ในแผ่นดินโลกด้วย เนื่องจากพระเยซูทรงใช้สิทธิอำนาจทั้งหมดในแผ่นดินโลก นั่นหมายความว่า ประชาชาติต่างๆในโลก ซึ่งอยู่ในแผ่นดินโลก ล้วนอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของพระองค์โดยอัตโนมัติ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูประทับอยู่ในสวรรคสถาน สูงส่งเหนือกว่าทุกภูตผีที่ครอบครอง ทุกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกภูตผีที่มีฤทธิเดช และทุกภูตผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึง ไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้น แต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 21 พี่น้องลองเดาสิว่าอะไร สิทธิอำนาจของพระองค์เหนือทุกสิ่งมีไว้เพื่อประโยชน์ของเรา พระคริสต์ทรงปกครองเหนือกองกำลัง สิทธิอำนาจ ฤทธิอำนาจ และผู้ปกครองทั้งหมด พระองค์ทรงปกครองเหนือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกนี้ และจะปกครองในโลกอนาคตด้วย พระเจ้าได้ทรงมอบทุกสิ่งให้อยู่ใต้ฤทธิอำนาจของพระคริสต์ และเพื่อประโยชน์ของคริสตจักร พระองค์จึงได้ทรงตั้งพระองค์ให้เป็นศีรษะของทุกสิ่ง เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 21 ถึง 22 ฉบับ CEV นี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่ง หลังจากที่พระองค์เป่าประกาศในมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 18 ว่า สิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์และแผ่นดินโลก ได้ถูกมอบไว้แก่พระองค์แล้ว พระองค์ทรงบัญชาเราในข้อถัดมาว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา พระองค์ทรงส่งเราไปบนพื้นฐานของสิทธิอำนาจของพระองค์ ในการนำข่าวสารของพระองค์ไปยังประชาชาติ ไปสู่โลกของมนุษย์ทุกคน คุณสามารถเห็นไหมว่าทำไมรัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่า อาณาจักรแล้วอาณาจักรเล่า ทรราช เผด็จการ และผู้บงการ ได้พยายามมาตลอดยุคสมัยที่จะทำลายล้างคริสตจักร แต่กลับล้มเหลว พี่น้องคะ คุณสามารถเห็นไหมว่าทำไมจึงไม่มีสิ่งใด ไม่มีผู้ใด ไม่มีพลังอำนาจ หรือหน่วยงานใดที่สามารถทำลายคริสตจักรได้ นั่นเป็นเพราะว่ามีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่มีสิทธิอำนาจเหนือทุกสิ่งในสวรรค์และในแผ่นดินโลก พระนามของพระองค์คือพระเยซู พระองค์ทรงปกครองเหนือทุกสิ่ง พระองค์รับผิดชอบการบริหารจักรวาล ทุกอย่างตั้งแต่กาแล็กซี่ไปจนถึงรัฐบาล ไม่มีนามใดและอำนาจใดที่ได้รับการยกเว้นจากการปกครองของพระองค์ และไม่ใช่เพียงเวลานี้เท่านั้น แต่ตลอดไปพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง มีคำพูดสุดท้ายในทุกสิ่ง เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 21 ฉบับ MSG ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้าทรงครอบครอง และปกครองเหนือทุกสิ่ง เหนือกองกำลัง สิทธิอำนาจ ฤทธิอำนาจและผู้ปกครอง พระองค์ทรงปกครองเหนือสิ่งมีชีวิตทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ ฉันเป็นเชื้อสายของพระองค์ ฉันยืดวันเวลาของพระองค์ ฮาเลลูยา
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์